ขอต้อนรับเพื่อนๆที่ติดตาม Cheek Journal ขณะนี้เรายังอยู่ในดูไบ trip และตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปยังทะเลทรายอาหรับ ที่มีความใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก และเราก็เลือกบริการทัวร์กับ Arabian Adventure มีคนขับหน้าตาใจดีอัธยาศัยดีไปรับที่โรงแรมในช่วงบ่าย แล้วก็พาเราขับรถออกจากเมืองไปสู่เขตทะเลทรายค่ะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศข้างๆเนี่ยเริ่มเป็นทะเลทรายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เราอยากที่จะไปสัมผัสทะเลทรายที่เป็นทะเลทรายจริงๆกัน พอขับไปได้สักพักเนี่ย คนขับก็จะมีการแวะ พักนะคะ เพื่อปล่อยยางลมรถ ไม่ให้ยางเนี่ยมีความแข็งเกินไปและเพิ่มผิวสัมผัสกับทราย เพื่อไม่ให้รถติดหล่มในระหว่างที่ขับตะลุยทะเลทราย หรือว่าเรียกว่า dune basing ที่เราเลือกนะคะ ระหว่างนี้เราก็มีการเก็บภาพกันไป รถมีหลายแบบเลยนะคะ ของเราเป็นคันสีดำคันนี้ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มออกเดินทางเข้าสู่ทะเลทรายนะคะ ด่านแรกเนี่ยเราก็จะเจอกับสัตว์ทะเลทราย เขาก็จะมีแวะให้เราดูตามข้างทาง นะคะ ก็น่ารักมากๆเลย การขับรถแบบ dune basing เนี่ย คือเขาจะไปกันเป็นคาราวานนะคะ มีรถที่เข้าไปหลายคันด้วยกัน แล้วก็ขับตามๆกันไป โดยคนขับเนี่ยก็จะมีความชำนาญอยู่แล้วนะคะ ในโซนแรกเนี่ยก็ยังราบเรียบอยู่นะคะ ยังไม่เริ่มหวาดเสียวมากนัก อันที่จริงโปรแกรมทัวร์ที่วางไว้เนี่ย ก็จะเป็นขับรถเข้าไป เอ่อ ตะลุยทะเลทราย เสร็จแล้วก็จะมีแวะพักถ่ายรูปให้นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มให้เราด้วยในระหว่างทางแต่ละจุดที่ไปแวะพักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เขาแวะให้ถ่ายรูปนะคะ ก็จริงๆเป็นการเดินบนทรายครั้งแรก แล้วก็โชคดีที่เราใส่รองเท้าที่ไม่ใช่รองเท้าผ้าใบนะคะ เดินค่อนข้างยากนิดนึง ตรงนี้ยังมีแสงอยู่นะคะ ก็เลยถ่ายรูปค่อนข้างสวยเลย และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราก็เริ่มเข้าไปตะลุยทะเลทรายกันเลย บรรยากาศในรถเนี่ยเหมือนรถไฟเหาะเลยนะคะ อยู่ๆก็เปิดเพลงสนุกสนานขึ้นมาเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในการตะลุยทะเลทรายค่ะ ระหว่างที่กำลังสนุกกันอยู่นะคะ จู่ๆก็มีเรื่องไม่คาดฝัน อยู่ๆคนขับก็บอกว่าให้ลงจากรถ ไอเราก็คิดว่าพูดเล่น จริงๆแล้วคือติดหล่มค่ะเพื่อน นะคะ ก็ดีที่มีคนมาช่วยทันนะคะ ก็สามารถที่จะขับต่อไปได้ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องมากันหลายๆคันน่ะนะคะ เผื่อว่าคันไหนมีปัญหาเนี่ยจะได้จอดช่วยกันได้ บรรยากาศในรถก็ยังสนุกอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าเราจะติดหล่มมาแล้วก็ยังสนุกอยู่ พระอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยต่ำลงนะคะ
หลบอีกเนี่ยเพื่อนด่ามึงแน่ อีนี่ชอบเสียงกรี๊ด โอ้โห ลำไส้ขวาและซ้ายย้ายไปพร้อมๆกันนะคะพี่ กระป๋องละกองนี่นะ กูดีใจมากกับการซื้อกางเกงตัวนี้
และจุดถัดไปนะคะ ที่ทางคนขับจะพาเราไปแวะชมพระอาทิตย์ตกดิน ก็กำลังใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ
Very good, very good, everybody.
วิวพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะที่ทะเลทรายแห่งนี้ เราก็ถ่ายรูปกันไปหลายรูปเลย ประทับใจมากๆเลยค่ะ และคนขับก็พาเรามาจอดรถนะคะ เรียงกันแบบนี้เพื่อที่จะส่งนักท่องเที่ยวทุกคนเข้าสู่แคมป์เบดูอินนะคะ ในระหว่างนี้ถ้าเกิดใครอยากที่จะขี่อูฐแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยก็สามารถทำได้ก่อนที่จะเข้าแคมป์ คนบังคับอูฐเนี่ยหน้าตาดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเดินเข้าสู่แคมป์เบดูอิน ซึ่งมีการตกแต่งสไตล์อาหรับ บรรยากาศเป็นตะเกียงส่องแสงตลอดทางเดินที่เราเดินเข้าไปเลยนะคะ โดยแพ็กเกจทัวร์เนี่ยก็คือรวมอาหารเครื่องดื่มทุกอย่างที่อยู่ในแคมป์เบดูอินนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ enjoy หรือว่าสนุกสนานกับที่นี่ได้อย่างเต็มที่ เครื่องดื่ม Welcome Drink เป็นกาแฟสไตล์อาหรับนะคะ ถ้าเกิดใครชิมข้างหน้าไม่อิ่มเนี่ยก็มีให้บริการอยู่ข้างในเป็นแบบนี้ เหมือนนั่งรอบกองไฟเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ แอบเล่านิดนึงว่าคำว่าเบดูอินเนี่ยก็คือคนที่ท่องเที่ยวไปในทะเลทรายนะคะ ดังนั้นแคมป์นี้ก็จะจำลองมาเป็นลักษณะกระโจมกระโจมนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งรับประทานอาหารข้างใน มีพรมใหญ่ปูตรงกลาง แล้วก็คาดว่าจะเป็นลานการแสดง ก็รีบไปจับจองที่นั่งสำหรับรับประทานอาหารแล้วก็ชมการแสดงนะคะ สำหรับอาหารก็จะมีพวกของทอด แล้วก็มีขาแกะย่าง แล้วก็จะเป็นพวก soft drink ต่างๆ สามารถเลือกทานได้ ราคาทัวร์เนี่ยรวมไปถึงกิจกรรมของการ paint เฮนน่า แล้วก็สูบชีชาด้วยนะคะ
อันนี้
ข้างหลังเรายังโอเคปะ
กิน soft drink
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าข้างหลัง
It's okay.
พอเริ่มอิ่มเนี่ยเราก็เริ่มเดินชมบรรยากาศรอบๆอะนะคะของแคมป์ ในแคมป์เนี่ยก็จะเปิดเพลงอาราเบียนนะคะเพื่อสร้างบรรยากาศ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินหาซุ้มในการ paint เฮนน่ากันนะคะ
อันนั้นอะไรไม่รู้อ่ะ ของที่ระลึก กาแฟอาราบิก Arabic coffee
คือหาซุ้ม paint เฮนน่าแต่ว่า
เราสูบไม่เป็นอ่ะ
ไม่เคยเหมือนกันกูก็จะลองตอนนี้นี่แหละ
มาเจอชีชา ก็อยากลองนะคะ ก็ book เอาไว้
ไป paint เฮนน่า อืม เหมือนกัน
ลายที่เขาเพ้นท์ออกมาค่อนข้างสวยเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือฟรีด้วย แล้วเราก็ไปลองสูบชีชากันค่ะ นำทีมโดยเฮียของเราเอง สูบไม่เป็นเลย แล้วก็แอบทดลองครั้งแรก แต่มันไม่เหมือนบุหรี่นะคะ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆในการทดลองเวลามาท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มาถึงการปิดไฟให้เราดูดาวกลางทะเลทรายนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เราอ่านเจอในหนังสือแล้วก็พยายามหาทัวร์ที่เป็นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการให้ชมการแสดงเป็น Belly Dance นะคะ พี่ผู้หญิงคนนี้เขาเก่งมากเลยอ่ะ เขาแบบโชว์คนเดียวตลอด ตลอดการแสดงเลยอะค่ะเพื่อนๆ เก่งมากๆเลย ก็ขอจบทริปนี้กับการแสดง Belly Dance ให้ดูกันเพลินๆนะคะ ติดตามทริปดูไบได้ในตอนหน้านะคะ
ติดตามรีวิวจาก Cheek Journal Channel ให้กำลังใจกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ